คนติดแกรมตัวติดบัค
ที่มา
ผมถึงแล้ว ว่ามาหาได้เลย
โอเค
กิฟฟิน
ว่าไปเลยใช่บอ อันไหนวะ อันนี้ใช่ไหม อ้าว
กิฟฟินเวล หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบห้า
อ้าว อ้าว อ้าว
วาร์ปมาใหม่ฮะ
อ้าว เกิดอะไรขึ้น
ฮือ
อ้าว
แต่ผมไม่เห็นพี่นะ มันอยู่ฝนถ้ำ
อ้าว อะไรก่อน
ฮะ ในถ้ำเกิดอะไรขึ้นครับ
นั่นสิ คือเนี่ยแหละ ผมวาร์ปมานี่แหละ คือถ้าเกิดกดวาร์ปบนนี้ก็คือบั๊กแดก ตุย เกมดี very good แล้วมันไม่ใช่การตุยนะ เพราะว่ามันไม่ได้บอกว่าตุย เนี่ย มันบอกว่า โห มันบอก World Barrier Destroy ก็คือมัน มันวาร์ปออกนอกไอ้นี่ใช่ไหมเนี่ย ถ้างั้นเราคงไม่มีโอกาสได้กันมันกลับมาแล้วล่ะ
จบครับ
อยู่ๆก็ออกนอกแมปเฉยเลยอะไรวะ